สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะห้างทองหวังอยากมีนะคะนำแหวนนะคะไซส์น่ารักน่ารักราคาน่ารักเหมือนกันนะคะมาให้ชมนะคะ เป็นแหวนน้ำหนัก 0.6 กรัมนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 1,650 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ทุกวงนะคะ ทุกลายเลย ราคาเพียงแค่ 1,650 บาทเท่านั้นนะคะ มาชมลายแรกกันเลยนะคะ ลูกค้า ลายนี้นะคะจะเป็นลายดอกไม้นะคะ ตัวเรือนจะเป็นแบบกลมๆนะคะ เวลาอยู่บนนิ้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ลายต่อมานะคะจะเป็นงานหัวใจนะคะ จะมีทั้งหมด 3 แบบนะคะ ก็คือจะมีหัวใจแบบนี้นะคะ แล้วก็หัวใจแบบนี้ แล้วก็หัวใจแบบนี้ค่ะ ทุกวงนะคะ ราคา 1,650 บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆน่ารักนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ อันนี้วงแรกนะคะ และใส่ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้วงที่2ค่ะ แล้วก็วงที่3ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นงาน OC นะคะ จะมี3แบบเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะ แบบที่1ค่ะ แล้วก็แบบที่2นะคะ แบบที่3ค่ะ ราคา 1,650 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแหวน 0.6 กรัมนะคะ จะเป็นลาย Infinity หรือว่าเลข8นะคะ วงนี้นะคะเขาเรียกว่า เป็นแหวนเสริมดวงความรักนะคะ รักไม่มีวันสิ้นสุดนะคะ รักนิรันดร์นะคะ รักแบบรักเธอตลอดไปนะคะ คือวันวาเลนไทน์นี้ลูกค้าที่ร้านนะคะ นิยมซื้อเป็นแหวนให้กับคุณแฟนนะคะ วงนี้ก็ราคา 1,650 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นงานแฟชั่นเหมือนกันนะคะ มีทั้งหมด 5 แบบนะคะ จะเป็นแหวนเต่าทองนะคะ แล้วก็ถุงทอง สตรอเบอรี่ค่ะ งานโบ แล้วก็ใบมะกอกนะคะ น้ำหนัก 0.6 กรัมค่ะ ราคา 1,650 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกแบบทุกลายเลย ต่อมานะคะจะเป็นงานเรียบๆนะคะ แต่ดูเก๋นะคะ 4 แบบนี้นะคะ เป็นลายที่ลูกค้าชอบมากๆ แล้วก็นิยมใส่นะคะ วงแรกจะเป็นงานเกี้ยงนะคะ วงที่2จะเป็นปั๊มนะคะ ว ที่ 3 ก็จะเป็นปั๊มจิกเพชรค่ะ วงที่ 4 จะเป็น ตัดลายรอบวงนะคะ 4 แบบนี้ก็ราคา 1,650 บาทเช่นกันค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้แหวนราคาเบาๆ ไซส์น่ารักน่ารักนะคะ สามารถแอดมาที่ไลน์แอดที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ แคปภาพแคปแบบแหวนที่ลูกค้าสนใจนะคะ ส่งเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะ คลิปนี้ห้างทองหวังอยากมีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ